ตอนนี้เราอยู่กันใน Warframe History นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะคุย เกี่ยวกับเรื่องของ Lotus นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนทุกคนที่เล่นนะครับต้องรู้จัก Lotus อยู่แล้วก็คือผู้หญิงที่ โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับเราก็คอยบอกเราว่าจะต้องทำอะไรนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยนะครับ ตอนที่ตัวเทนโนของเราเนี่ยยัง อยู่ในสภาพ เเขาเรียกอะไรอะจำศีลนะครับ ตอนที่ยังจำศีลอยู่เนี่ยเราก็มีกลุ่มของแกเนียนะครับนำโดยกัปตันวอลนะครับเพื่อจะมาจับตัวเทนโนของเราไปนะครับ ก็ได้โลตัสนะครับคอยช่วยเอาไว้นะครับทำให้สามารถรอดนะครับ จากการไล่ล่าครั้งนั้นได้นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย โลตัสก็คอยช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับคำถามคือโลตัสเนี่ยเป็นใครครับ โลตัสเป็นตัวละครที่มีความแตกต่างจากตัวละครอื่นมากนะครับในเรื่องของข้อมูลเพราะว่าถ้าเราอยากจะรู้จักตัวละครไหนเราก็แค่เปิดไปดู codex นะครับเราก็จะเจอข้อมูลของตัวละครนั้นๆนะครับแต่ว่าโลตัสจะไม่มีอยู่ใน codex นะครับนั่นแปลว่าที่เดียวที่เราจะได้ข้อมูลของโลตัสได้ก็คือ ดูจากสิ่งที่โลตัสพูดนั่นเอง และด้วยความที่ข้อมูลมันไม่ได้ชัดเจนนะครับทำให้มีคนนึกถึงเรื่องของโลตัสในทาง ต่างๆกันนะครับมากมายเนี่ยหลายทฤษฎีเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งในทฤษฎีที่คนให้ความสนใจมากๆนะครับก็คือทฤษฎีที่ว่าจริงๆแล้วโลตัสนั้น เป็นฝ่ายของคอร์ปัสนะครับ สาเหตุที่มีคนคิดอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เราไปทำภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดาวไหนเนี่ยตามในเรื่องของเกมแล้วก็คือโลตัสส่งเราไปที่นั่นนะครับ และถ้าเกิดว่าเราดูจากบอสในแต่ละฉากที่เราได้สู้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้สู้กับบุคคลสำคัญของแกเนียมากมายจะเป็นกัปตันวอลจะเป็นบอสตัวต่างๆที่เป็นบุคคลนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ไปฆ่าพวกยศสูงๆจริงๆนะครับของแกเนีย ในขณะที่เวลาที่เราไปสู้กับกลุ่มของคอร์ปัสเนี่ยเรากลับได้สู้กับหุ่นยนต์ซะส่วนใหญ่นะครับแทนที่จะเป็นบุคคลตำแหน่งสูงๆนะครับหรือแม้แต่อารัดวีที่ดูเหมือนจะ มีตำแหน่งโอเคนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนทรยศจากแกเนียมาก่อนนะครับแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นติดเชื้อด้วยนะครับเพราะงั้นก็ไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดว่าคอร์ปัสจะให้โลตัสเนี่ยส่งเราเพื่อไปจัดการกับตัวละครแบบอารัดวีนะครับ แล้วก็สำหรับการสู้กับบอสที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยบางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะใช้เทนโนในการทดสอบ ว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยมันดีพอแล้วหรือยัง บางคนก็คิดว่า Lotus เนี่ยเป็น เอ ไอ หรือเปล่าเพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่รีเลย์ไหนเราก็ไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ไม่มีการพูดถึงเลยนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้ว Lotus นั้นไม่มีตัวตนเป็นแค่โปรแกรมที่ติดมากับ Warframe เท่านั้นเองเพราะว่า Warframe เนี่ยมันไม่ใช่ชุดเฉยๆนะมันเป็นชุดที่มีระบบอะไรของมันอยู่ข้างในนะครับจะเห็นจะสังเกตเห็นได้นะครับจากตอนที่เราเดินผ่านประตูที่เป็นไฟฟ้าใช่ไหม แล้วระบบจะรวนนะครับนั่นแปลว่า ในตัวของ Warframe เองเนี่ยก็มีระบบคอมพิวเตอร์อยู่ด้วย ก็เป็นไปได้ที่ว่า Lotus เนี่ยอาจจะเป็น เอ ไอ ก็ได้นะครับ แต่ว่า ในภารกิจของมิราจนะครับ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า Lotus ได้พูดโกหกนะครับ เพื่อเหมือนกับรักษาความรู้สึกของ ตัวละครนะครับ ซึ่งนั่นทำให้คนสงสัยว่า เอ่อนั่นจะเป็นเครื่องหมายว่าเขามีความคิดหรือเปล่า ประมาณว่าเขาโกหกเนี่ยแปลว่าเขาไม่ใช่ เอ ไอ อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครสนใจข้อมูลนี้มากนักนะครับ ทั้งหมดที่ผมว่ามาเป็นเรื่องของทฤษฎีที่คนกำลังกำลังคาดเดากันอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรที่ เราค่อนข้างมั่นใจได้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับ Lotus นะครับ ที่แน่นอนนะครับก็คือ Lotus เนี่ยมีเครื่องหมายเป็นของตัวเองนะครับ อยู่บนชื่อของ Warframe เลยนะครับ รวมถึงมีเครื่องหมายของ Lotus เนี่ยติดอยู่ที่ตัว Warframe ตัวชุดเกราะด้วยนะครับ ซึ่งนั่นทำให้หลายๆคนครับ ตั้งข้อสงสัยว่า Lotus เนี่ยน่าจะมีมานะครับตั้งแต่สมัยของอโลคินแล้ว เพราะว่าชุด Warframe เนี่ยถูกสร้างมาในยุคของอโลคินนะครับ แปลว่าในตอนนั้นเนี่ย Lotus ก็น่าจะทำบทบาทอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติแล้วก็ อโลคินหายสาบสูญกันหมดนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามอีกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า Lotus อยู่มานานขนาดนั้นเนี่ย Lotus อายุเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผู้เล่นทุกคนเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ว่าเหตุการณ์นี้มันต้องนานพอสมควรแล้วนะครับ จากอโลคินมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ แต่ว่า Lotus กลับดูไม่แก่เลยนะครับ ซึ่งนั่นทำให้คนสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันนะจะบอกว่าจำศีลก็คงไม่ใช่ เพราะว่า Lotus เนี่ยเป็นคนที่ปลุกเทนโนจากการจำศีลถูกไหม ถ้าเกิดว่า Lotus ถูกจำศีลด้วยเนี่ยแล้วใครจะปลุกเทนโน ถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยคิดกันว่า Lotus ไม่น่าจะอยู่ในสภาพจำศีลในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ก็แปลว่าต้องตื่นมาตลอดเลย แต่ว่า ดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะยังไม่แก่ครับ ทำให้บางคนนะสงสัยว่า Lotus เนี่ยเป็นคนแค่คนเดียวหรือว่าเป็นองค์กรกันแน่นะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเกม Warframe เนี่ยมีรากฐานมาจากเกมที่ชื่อว่า Dark Sector ถูกไหม ซึ่งใน Dark Sector เนี่ยมีองค์กรที่ชื่อว่า Lotus นะครับ เป็นองค์กรไม่ใช่คนนะครับ ทำให้คนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วใน Warframe จะเป็นองค์กรเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่สมัย Warframe แรกๆเลยเนี่ยตอนที่จบภารกิจนะครับ จะมีโอกาสครับที่ Lotus จะพูดว่าเธอทำให้ Lotus ภูมิใจนะครับ ซึ่งนั่นเนี่ยหมายถึงมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พูดถึงคนแต่ว่าพูดถึงองค์กรนะครับ แต่ว่าใน patch หลังๆเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนนะครับ ตอนจบภารกิจเนี่ยให้กลายเป็นเธอทำให้ฉันภูมิใจนะครับ ก็คือไม่ใช่องค์กรละเหลือแค่ฉันคนเดียวนะครับ ทำให้ ชัดเจนมากขึ้นนะครับใน patch หลังๆว่า Lotus เนี่ยน่าจะหมายถึงคนแค่คนเดียวนั่นแหละ แต่ถึงแบบนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่า Lotus เองก็ไม่ค่อยเรียกตัวเองว่า Lotus นะครับ คือจะแทนตัวเองว่า I นะครับ ก็คือฉันนั่นแหละ แล้วก็จะมีอยู่ประโยคนึงนะครับที่ Lotus เคยพูดกับเราเอาไว้นะครับก็คือภารกิจของ Lotus นะครับภารกิจของตัวเขาเองเนี่ยก็คือการปลุกเทนโนจากการหลับไหลให้หมดนะครับเขาบอกว่านั่นคือภารกิจของเขาและภารกิจของเราคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่ Lotus ถามเอาไว้นะครับ ซึ่งน่าจะพอสรุปได้ว่านี่คือสิ่งที่ Lotus ต้องการจะทำนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนสงสัยว่าใช่เรื่องจริงหรือเปล่าใช่เรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่านะครับ บางคนคิดว่า Lotus เนี่ยอาจจะใช้เทนโนเพื่อผลประโยชน์บางอย่างของตัวเองนะประมาณว่าเป็นการหลอกใช้แล้วก็ จริงๆแล้ว Lotus เป็นตัวร้ายอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ยังไม่มีการสรุปออกมานะครับ โอเคที่ผมว่ามาทั้งหมดนะครับคือทฤษฎีใหญ่ๆที่ผมหาเจอนะครับแล้วก็มีคน เอ่อค่อนข้างจะลงน้ำหนักทางฝั่งพวกนี้นะครับ แต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยยังรู้สึกว่ามันยังมีความเป็นไปได้อื่นอยู่อีกนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนักแน่นนักแต่ว่า ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องที่สับสนวุ่นวายขนาดว่า Lotus จะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นนกสองหัวนะครับให้กับคอปัสหรือว่า จะอะไรอย่างนั้นนะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปหน่อยนะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับเจ้าตัวที่ผมจะให้ดูเนี่ยมีชื่อว่า Stalker นะครับซึ่ง Stalker เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีโอกาสมาจู่โจมเราได้ตลอดนะครับสาเหตุที่ผมอยากจะให้ดูเจ้าตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเป็น Warframe ตัวหนึ่งที่ เราไม่มีนะครับไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ และอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่หน้าของมันเนี่ยเหมือนจะมีเครื่องหมายบางอย่างที่คล้ายกับของ Lotus แต่ว่าไม่ใช่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้า Stalker เนี่ยครับมีความสามารถของ Warframe หลายตัวเอามารวมกันนะครับรวมแล้วมีอยู่ห้า skill เลยนะครับซึ่งนั่นมัน ถือว่าฟาวมากๆนะครับถ้าเทียบกับ Warframe ทั่วไปที่อโลคินเคยสร้างคือจะมีแค่สี่ถูกไหมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแยกกันชัดเจนแต่ว่า Stalker นี่ไม่ใช่นะครับ จากข้อมูลของ Stalker เนี่ยเราพอจะจับใจความได้นะครับว่า Stalker เป็น ในเอ่อ Stalker เนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยของโอโลคินเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ได้หลับไหลนะครับไม่ได้อยู่ในสภาวะจำศีลนะครับ เอ่อจากข้อมูลเนี่ยเข้าใจว่า Stalker เป็นหนึ่งใน Guardian นะครับก็คือเป็นผู้พิทักษ์ระดับล่างนะครับ ในขณะที่เทนโนน่าน่าจะถือว่าเป็นระดับสูงนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า Stalker อาจจะไม่ใช่เทนโนซะทีเดียวนะครับอาจจะมาถูกปรับแต่งทีหลังหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าในสมัยของโอโลคินเนี่ยเขาเป็นแค่ระดับล่างเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเอ่อเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะมีความรักโอโลคินอยู่มากนะครับ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เขาฟังดูไม่เหมือนเทนโนว่าเทนโนไม่ชอบโอโลคินนะครับ รวมถึงภาษาที่เขาใช้ด้วยนะครับ เขาใช้ คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกเทนโนเหมือนกับที่เขาเรียกเผ่าพันธุ์ตัวเองครับ แต่เขาเรียกเทนโนเหมือนกับอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเขานะครับ ทำให้รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่เทนโน แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาทีหลังก็ได้นะครับ เรื่องนี้ขอให้ทดไว้ในใจก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองนึกถึงเรื่องของแกนเนียบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแกนเนียเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกับเซนเทียนนะครับ คือมีระบบการปกครองที่เหมือนกับของเทนโนนะครับ อย่างเทนโนเนี่ยก็จะมีโลตัสนะครับ คอยเอ่อเขาเรียกอะไรอะ คอยอยู่เบื้องหลังนะครับ คอยช่วยเหลือ คอยสั่งการอะไรอย่างนี้นะครับ ในขณะที่ฝ่ายของแกเนียเองเนี่ยก็จะมีควีนนะครับ คอยสั่งการเช่นกันนะครับ เอ่อเราลองคิดอย่างนี้ สิ่งที่เทนโนเห็นนะครับบนหน้าจอเนี่ยเวลาที่เราเห็นโลตัสใช่ไหมคือสิ่งที่เราเห็นในหน้าจอของเราเองนะครับ เวลาที่เผ่าอื่นๆหรือว่าคนนอกมองมาเนี่ยก็คงเหมือนกับ เห็น เทนโนคุยกับตัวเองนะครับ เพราะว่าภาพนั้นไม่เห็นคนเดียวถูกไหมซึ่งนั่นก็เหมือนกันครับ เหมือนกับที่เวลาเราเห็นเอ่อแกเนียคุยกับควีนนะครับ เหมือนเขาคุยกับตัวเองนะครับทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ย โลตัสอาจจะ ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ คือในอดีตเนี่ยโลตัสอาจอาจอาจจะเคยเป็นองค์กรมาก่อนในสมัยของอโลคิน แต่ว่าเมื่ออโลคินแตกแล้วเนี่ย อาจจะแยกกันทีหลังแล้วก็แยกย้ายเป็นแต่ละฝ่ายนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทฤษฎีแนวนี้อยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่า ก็ยังไม่มีน้ำหนักอะไรมากนัก แต่ว่าน่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้วครับ เวลาที่เรานึกถึง เอ่อ โลตัสเราก็จะนึกถึงโลโก้สีน้ำเงินที่ผมให้ดูถูกไหมแล้วสิ่งที่เป็นตรงข้ามกับสีน้ำเงินอยู่เป็นประจำนะครับ ก็มักจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสีของ Stalker ซึ่งเป็นเครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามีลักษณะคล้ายกับของโลตัสก็เลยเป็นไปได้ว่าคำว่า Queen ที่พวกแกเนียเรียกเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในโลตัสเช่นกัน แต่ว่าใช้สีแดงเป็นโลโก้ และมันจะไม่น่าแปลกใจเลยถ้าเกิดว่า Stalker ที่เกลียดเทนโนมากๆ แต่ว่าตัวเองเป็นแค่ระดับต่ำนะครับ จะมองหาใครสักกลุ่มหนึ่งนะครับที่ จะช่วยปรับแต่งพันธุกรรมของเขาให้สามารถใช้พลังได้เหมือนเทนโน ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญของแกเนียอยู่แล้วนะครับเรื่องของพันธุกรรม รวมถึงถ้าเกิดว่าควีนเนี่ยเป็นเหมือนกับโลตัสนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจถ้าเขาจะสามารถสร้าง Warframe รูปแบบอื่นขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นก็คือ Warframe ที่ Stalker ใช้นั่นเอง รวมถึงเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของพวกแกเนียคือการตามล่าเทนโนถูกไหม เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งของเขานะ เพื่อจะเอาพลัง เพื่อจะเอา Warframe เพื่อจะอะไรอย่างนี้นะครับของเขาไป Stalker เองก็เช่นกันนะ เป้าหมายหลักของ Stalker ก็คือตามล่าเทนโนนะ เพื่อการแก้แค้นให้กับโอโลคินนั่นเอง รวมถึงอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่สามารถบอกได้นะครับว่า Stalker เนี่ยไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวแต่ว่ามีพวกอยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ Stalker พูดนะครับหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะตัว player ซึ่งก็คือเราได้แล้วนะครับ เขามีโอกาสนะที่จะพูดว่าเราเนี่ยไม่มีโอกาสทำให้พวกเขาวุ่นวายได้อีกแล้วนะครับ เขาใช้คำว่าพวกเรานะใช้คำว่า us นะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้หมายความว่ามีแค่เขาคนเดียว แต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มของอะไรสักอย่างหนึ่ง และคำพูดที่ยืนยันนะครับว่า เขาเองน่าจะไม่ใช่เทนโนนะครับ ก็คือสิ่งที่เขาพูดตอนที่สู้กับเรานะก็คือ พลังเทนโนของเธอนั้นไร้ค่านะครับเขาใช้คำนี้นะครับ ซึ่ง ฟังดูเหมือนเขาไม่ได้ใช้พลังเหมือนกับที่เราใช้นะไม่ได้ใช้พลังแบบที่เทนโนมีนะครับ แต่เขาสามารถใช้ Warframe ได้นั่นแปลว่าเขาก็ต้องมีพลังรูปแบบอื่นอะไรสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับ skill ที่ถือว่าเป็นตัวขายเลยนะครับของ Warframe Stalker เนี่ยใช่ครับ Stalker เนี่ยมีพลังของ Warframe หลายตัวรวมกัน แต่ว่าก็มีหนึ่ง skill นะครับที่ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ นั่นก็คือ Dispel นะครับ skill Dispel เนี่ยคือ skill ที่ทำให้พลังของ Warframe ของเราไม่สามารถใช้ได้นะครับ เช่นถ้าเกิดว่าผมใช้ Rhino อยู่แล้วเปิด Iron Skin เนี่ยพอมัน Dispel ปุ๊บ Iron Skin จะหายนะครับ จะเป็นอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ดูเหมือนกับว่า Stalker เนี่ยใช้ Warframe ที่ถูกสร้างมาเพื่อแก้ทาง Warframe ของ Tenno โดยเฉพาะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยน่าจะหมายความว่า Warframe ของ Stalker นั้นถูกสร้างขึ้นมาทีหลังนะครับ โดยใครสักคนหนึ่งที่ต้องมีความรู้แหละถ้างั้นก็ทำไม่ได้นะครับ รวมถึง Stalker ยังรู้ทุกการ เขาเรียกอะไรอะทุกความสามารถของทุก Warframe ด้วยนะครับ จากคำพูดของเขาเองนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าไม่ใช่ว่าตัว Stalker เองเนี่ย ศึกษาข้อมูลของเทนโนมาเป็นอย่างดีนะครับ เขาก็ต้องมี backup ที่รู้เรื่องของ Warframe ดีมากๆนะครับ ซึ่งนั่นก็ น่าจะเป็น คนที่มีความรู้ระดับ Lotus เลยนั่นแหละ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ทฤษฎีมันมีอีกเยอะมากนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ เอ่อเอาเป็นว่าถ้าว่าใครมีความเห็นอะไรนะครับเช็คข้อมูลก่อนนิดนึงนะแล้วก็มาเขียนในคอมเมนต์นะครับ เราจะได้เอ่อไม่ต้องกรองข้อมูลกันมากนะครับ จะได้เห็นแล้วแบบว่า อ่านแล้ว มันอาจจะได้อะไรเพิ่มนะครับ หรือถ้าใครสงสัยอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์นะ ผมอาจจะตอบเองหรืออาจจะมีคนอื่นมาตอบก็ได้นะครับ ก็ ลองคุยกันดูนะครับ ก็สนุกดีเนาะอ่ะเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ